จุดเทียนด้วยวิธีนี้โดนลมยังไงไฟก็ไม่ดับ มาดูครับว่าทำยังไง ไปหากระป๋องมาครับ เป็นแบบนี้ครับผม กระป๋องน้ำอัดลมหรือน้ำผลไม้อะไรก็ได้ครับ แบบนี้ครับผม หลังจากนั้นผมจะเฉาะทั้งข้างบนและข้างล่างครับ เฉาะเพื่อจะเอากรรไกรครับตัด แล้วเอากรรไกรตัดเพราะว่าควบคุมง่ายกว่าครับ ทำตามได้เลยนะครับผม ใครดูไม่เข้าใจก็ดูหลายๆรอบเอาครับ เรียบร้อยครับผม ได้ลักษณะนี้แล้วก็ตัดครึ่งครับผม ได้แล้วครับผม แล้วก็เปิดออกมาครับ แบบนี้ครับผม ค่อยๆนะครับ ระวังมือด้วยนะครับผม หาถุงมือสวมไว้ด้วยก็ดีครับ นี่ นี่ครับผม อันนี้คือหันหน้าให้ลมนะครับ ลมมันจะพัดเข้า ถ้ามันดับก็ไม่แปลกครับ แต่ถ้าอันนี้แล้วก็หมุนนะครับผม เวลาเราเดินแล้วก็เดินเนี่ยครับ นี่ มันก็ไม่ดับครับผม เพราะว่าลมอยู่ด้านหน้านะครับผม พัดมาก็โดนกระป๋องนี่ครับ เอาไว้ไปแคมปิ้งได้นะครับผม เทคนิคเล็กๆ DIY จากกระป๋องเหลือใช้นะครับผม เอาไปลองทำกันดูครับผม ใครชอบทริคนี้ก็กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับผม เจอกันคลิปหน้า สาระดีๆจะมีเยอะครับผม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ